เอาสี สีทองไป เอาไปแบ่งพวกเขาหนึ่งสาธุ เอาสีนี้ไปสาธุ
พ่อครับ ไม่ได้ไม่ได้ไปงานแต่ไม่กล้าขอครับ
มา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 
ผมว่าลูกศิษย์ครับเอามาเร็วๆ
สาธุสาธุ ว่ามา
ถามหลวงพ่อจะ กลางคืนอ่ะเวลานอนตื่น
ดังๆ
กลางคืนนอนนอนตอนกลางคืนก็จะรีบมานั่งสมาธิในนี้แล้ว พระที่ที่ที่อยู่ฟาร์มฟาร์ม
ขวามือ
ใช่ค่ะจะไปจะไปนั่งตรงนั้นทีนี้พลังงานดีมากเลยเขาก็เวลาหลับตาหลับไปจะเห็นเป็นธูปเป็นธูปเหมือนเหมือนเหมือนกันในบอกในนั้นในสมาธิบอกว่าต้องจุดธูปกี่ดอกอย่างเงี้ยแล้วมีคำบริกรรมของท่านด้วยนะคะ
ทำไม เหรอ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้
แล้วเธอจำได้ป่ะ
ก็จำไม่ได้ก็เลยมาถามหลวงพ่อ
หลวงพ่อไปจำได้เหรอเธอไปจำเด้
อ๋อแล้วแล้วมีมีองค์ องค์มีองค์ที่ที่นั่งอยู่ในนั้นองค์หนุ่มหนุ่มค่ะ
องค์หนุ่มเลยเหรอ
หนุ่ม หนุ่มแล้วก็หล่อมากแล้วมีมีตรงนี้ท่านท่านหยิบ
เป็นฤาษีเหรอ
ท่านท่านมีมีอะไรอย่างเงี้ย
มีเขามีเขา
ใช่ค่ะแล้วท่านก็หยิบน้ำชาสง่ามากอ่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะท่านท่านทำแบบนี้ก็เลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ แล้ว
เขาจะมี ที่หินพระธาตุที่นั่งฝั่งเนี้ย
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนะโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากเลยแล้วออกมาอยู่เรื่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่นี่ไปนั่งตรงนั้นทุกคืน
ใช่เขาจะมีพลังออกมา
ค่ะพลังมากเลยแล้วก็เลยกลับมาเรียนหลวงพ่อหลวง
ไอ้เพี้ยมึงเอาไปเก็บไว้ตรงไหนว่าหินพระธาตุเขาเอามาไว้ไว้
องค์ไหนครับ มีเยอะ
ไป ไปตอนนี้ไปไปวางที่กลุ่มไหนบ้างหรือว่าวางสเปะสปะไปทั่ว
แต่ผมจำได้ แต่องค์ไหนครับหลวงพ่อ มันเยอะ
ไม่รู้อาจจะไปถามเขาเขาบอกว่ามันมีเทวดามีมีพลังงานมีปู่
พลัง
ก็มี
เต็มไปหมด
ทุกก่อนนั่นแหละหลวงพ่อ
ไม่ไม่ตรงตรงนั้นดีมากค่ะก็แล้วแล้วเห็นเป็นบริกรรมแล้วเห็นเป็นธูปไม่ทราบว่าจะจุดธูปกี่ดอกแล้วคะมีก็ใช้สมาธิดูว่าเช็คไม่ได้อะเพราะว่าเราไม่เก่งขนาดนั้น <chuckles> ก็เลยมากราบเรียนหลวงพ่อ แล้วคืนก่อนสมเด็จพระเจ้าตากอยู่ข้างตู้ค่ะท่านมาท่านเอาหมวกหมวกที่เป็นอะไรอย่างนี้อย่างนี้ให้เราใส่หนักมากก็เลยบอกว่า
เหรอ
ทำไมหนักอย่างนี้เจ้าคะอะไรคุยกับท่านท่านบอกว่า
หมวกลบไงกันดาบดาบฟันมาไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ท่านท่านบั่นคอ กันที่
มันจะฟันคอเราเราก็จะบังได้
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ก็เล่าให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่ออนุญาตนะคะนั่งตรงนั้นนะคะ
นั่งได้นั่งได้นั่งได้อนุญาต
โอ้เจ้าค่ะก็เลยก็เลยมาขออนุญาต
นั่งที่ไหนแล้วสงบไปนั่งที่นั่นเลย
ค่ะชอบที่พลังงานแต่ว่า
ดีดีดีไปไม่อนุญาตไม่มีปัญหา
ค่ะนั่งสว่างทั้งคืนชอบค่ะชอบ
เหรอ
บางคนก็ว่าเราบ้าไม่ใช่หรอกค่ะมัน
เออไม่ต้องช่างใครใครจะพูดอะไรเรื่องมันเราเอาของเราเอง
จิตเรา ค่ะ จิตเรามันตื่นก็ก็ก็ดีมาก
เทวดาเขาจะมาสื่อสารกับเราเอง
ค่ะค่ะค่ะ งั้นก็
อันนี้ก็จะเหลือกี่วัน
อุ้ยหลวงพ่อเจ้าค่ะนู่นเมษานู่นนะคะ คงบรรลุธรรมมั้งหลวงพ่อ
โอเคโอเค เอางั้นไปอยู่ได้
อ๋อเจ้าค่ะ งั้นกราบเรียน
ลูกมาขอพระเจ้าค่ะพระพุทธยอดธงลูกยังไม่ได้
เธอไม่ได้เหรอ
เจ้าค่ะลูกขอสี่องค์ได้ไหมเจ้าค่ะเพราะว่ามีของพ่อของพี่แล้วก็น้องด้วยเจ้าค่ะ
หลวงพ่อก็อยากจะขอไปให้ลูกสักหนึ่งองค์
อันนี้เข้ามาในงาน อันนี้เอาสีนี้ไปให้พ่อเธอ
ของพ่อสี
อันนี้สีพ่อเธอ แล้วนี่เธอกับน้องเธอไล่พี่เธอ ไอ้อ้วนอ่ะ
สีเหลือง ด้วยเจ้าค่ะ
พอดีเอาไปให้เขา
ลูกก็มางานด้วยนะหลวงพ่อ
อะไรนะ
ช่วยคะแนนแม่แหม่มนะ
ไม่เปลี่ยนแปลง
คะแนนเสียงอะ
อ๋อยังอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเธอติดต่ออีกทีหนึ่งเดี๋ยวเข้ามาคุยกัน
ได้ได้ค่ะได้
หลวงพ่อจ๋าหนูขอให้แฟนองค์ได้ไหมคะ
แฟนเธอไปเปล่า
ไม่ได้ไปจ้ะ
ไม่ไปจะเอาได้ไง
โอเค
แฟนหนูไปหลวงพ่อ
แฟนเธอไปเหรอ
ไปค่ะ ขับรถไปให้แม่แม่
งั้นหนูขอยาหอมแล้วกัน
อ่าไปไปไปให้แฟนเธอไป เธอเอาอะไรอีก ใครยาวยาหอมตะกี้
เอา เอารูปหลวงพ่อค่ะ เอารูปหลวงพ่อ
รูปหลวงพ่อเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีน้องที่มาทำบุญกับวันนั้นนะเขาเปิดร้านขายน้ำ
ยังอยู่กี่วัน
หนูอยู่อีกเดือนครึ่งจ้ะหลวง
เอาเอาไปห่อหนึ่งพอ
เขาเปิดร้านขายน้ำ
แล้วเป็นไง เพิ่งจะเปิด
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เอาน้ำมนต์ไปผสมเขาอยากได้รูปหลวงพ่อด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่เขามาไม่ได้ <laughs> ค่ะ
น้ำ เหรอ
เขาจะเอาไปติดที่ร้าน
อันนี้ นะ
หลวงพ่อคะ ก่อนที่จะจัดงานวันเด็กอะค่ะ หนูฝันว่ามีพระอยู่เต็มข้างในศาลาที่เราสวดมนต์นะคะ
เต็มศาลาเหรอ พระแบบไหนแบบพระ
พระไม่ใช่ชุดสีเหมือนหลวงพ่อเหมือนสี
สีทองสีธรรมดา
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วยังไงท่านมาพูดยังไงบ้าง
ไม่ได้พูดยังไงหนูฝันว่ามีพระอยู่เต็มเลย
พระเต็มศาลาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เขาก็มาร่วมกันเดี๋ยว
ก่อนที่จะจัดงานที่ไทย
งานนี้งานใหญ่พึ่ง
แล้วทุกครั้งที่มีงานใหญ่หนูก็จะฝันถึงที่นี่ตลอด
ตอนที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะทุกทุกครั้งเลยที่หนู
อ๋อแสดงว่าเทวดาในตัวเธอเขาก็จะส่งข้อมูลไป ให้ ให้อะไรให้รับทราบให้รับรู้ เพื่อได้เกิดความมั่นใจว่าศักดิ์สิทธิ์แน่นอน เอาอะไรบ้าง
เอารูป
หลวงพ่อคะหนูขอรูปหลวงพ่อไปติดที่บูชาที่บ้านเลยค่ะค่ะที่ว่าจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่
รูปเหรอ อ้าวถือดาว อามั่งคั่งร่ำรวยโชคดีปลอดภัย เรียบร้อย
เอาน้ำมาถวายครับหลวงพ่อ
อ่าขายขายคนไหนอันนี้เหรอ